อะไรเป็นแหล่งใช้ อะไรเป็น รายรับ อะไรเป็นรายจ่ายของพืชครับ รายรับของพืชเกิดมาจากอะไรครับ เกิดมาจากการที่เราใส่ปุ๋ย การที่เราให้น้ำ การที่เราใช้ธาตุอาหารทางใบ นั่นคือรายรับ แต่รายรับที่สำคัญที่สุดก็คือ รายรับจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เมื่อพืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ได้น้ำตาล เปลี่ยนจากน้ำตาลเป็นการสะสมแป้งนะครับ หรือคาร์โบไฮเดรต รายรับ ลบรายจ่ายเท่ากับอาหารสะสม นี่คือกระบวนการสะสมอาหารของพืช ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าอะไรเป็นรายจ่ายของพืช เมื่อใบมีหน้าที่เป็นผู้ผลิต เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่เป็นผู้ใช้ก็เท่ากับเป็นรายจ่ายของพืช การตัดแต่งกิ่งให้พืชได้รับแดดได้รับลม การลดรายจ่ายให้กับพืช เป็นการส่งเสริมในกระบวนการสังเคราะห์แสงให้กับพืชครับ แล้วการออกดอกของพืชเป็นรายจ่ายหรือไม่ ดอกเป็นรายจ่ายของพืชในปริมาณที่มากครับ ดอกมากทำให้ใช้อาหารที่สะสมในลำต้นมากขึ้น